เข้าครัวกับบูมวันนี้มาทำกุ้งผัดสะตอพริกแกงใต้กันค่ะ กุ้งบูมชายตัวใหญ่ๆกันเลยค่ะ ผัดกุ้งให้สุกสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ใส่สะตอตามลงไปเลยค่ะ เติมน้ำไปสักนิดนะคะ พอกุ้งเหลือมสุกกับปรุงรสใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ผัดให้กุ้งพอสุก ก็โรยใบมะกรูดเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วสิน่ากินมากเลยค่ะทุกคน วันนี้มากินข้าวกับสะตอของชอบกันแล้วนะคะ